สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกครั้งครับ กับทีมงานขยายเขต วันนี้มาเตรียมงานนะครับ ขยายเขตบ้านบึงทรัพย์เจริญนะครับ วันนี้เรามาลายเสากันนะครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้บายช่างไก่แล้วก็ช่างโทนช่างน้อยนะครับ วันนี้เรามา ลายเสากันนะครับ หาลายปักเสาไว้ เพื่อเตรียมงาน ขุดปักแล้วก็ขยายเขตนะครับ นี่ก็จะเป็นการเอาเสาลงครับ โดยใช้เครนขุดเจาะของเราเองนะครับ ก็จะมี คนนะครับใส่ห่วงหนึ่งคน ประคองท้ายสองคนนะครับ เพื่อป้องกันการส่ายของเสานะครับ แล้วก็มีผู้บังคับเครนอยู่ด้านบนนะครับ พอเราได้ที่แล้วเราก็ยกนะครับ ยกลายเสาไปลงไว้ โดยช่างไก่กับ ช่างน้อยนะครับ น้อยทีนะครับ จะเป็นผู้กำกับการ control วางเสาลงนะครับ ต้องดูลักษณะการวางพื้นนะครับ ต้องให้เรียบนะครับ ไม่งั้นเสาจะพลิกลงไปนะครับ ดู ต้องคอยช่วยกันดูครับ วันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการลายเสา แล้วก็ติดตามกันใหม่ใน EP หน้าครับ วันนี้ชาวขยายเขตพวกเราขอ bye bye